ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ วันนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย ขณะนี้อากาศ สิบ องศานะครับ เก้า องศาถึง สิบ องศา อากาศเย็นมาก ทีนี้ผมจะเทสให้ดูว่าที่ประเทศออสเตรเลียสามารถเพาะถั่วงอกได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูถั่วงอกกันกันนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูถั่วงอกนะครับ นี่ถั่วงอกอ้วนอ้วนใหญ่มากนะครับ ที่นี่ไม่สามารถที่จะใช้ถั่วแขกได้นะครับ ใช้ได้เฉพาะถั่วเขียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าล้างออกมาแล้วจะสวยไหมนะครับ อ้วนนะครับ ตัวอ้วนใหญ่มาก เห็นไหมครับ
เก้าสิบหกชั่วโมงอะ
อันนี้เก้าสิบหกชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับอ้าวเทเลยอ้าวคุณนายถั่วงอกก็เทลงมาแล้วนะครับ
โอ้โอ้โอ้ sorry sorry sorry
อุ๊บโอเคนะครับ ดูสิครับ เห็นไหมครับ
อ๋อ
อ้วนใหญ่ไพศาลมาก นี่ครับ นะครับ อ้วนมากเลย
โอ้โห
ตัวบึกเลยครับ เห็นไหมครับ
โอ้โหอ้วนจริงๆเลย
<laughs> นะครับ สรุปแล้วว่าที่ประเทศออสเตรเลียนี้สามารถปลูกได้นะครับ แต่เราต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอากาศ เรื่องอากาศ เรื่องอ่าเมล็ดถั่วด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ
อืม
ตัวใหญ่มาก
อืมมีหักมันมีกลิ่นฮอร์โมน
ไหนดูสิครับ ตัวอ้วนเบิ่มเลยนะครับ
มีกลิ่นฮอร์โมนแตกหน่อยนึงอะ
ครับลำต้นใหญ่มาก ดูนะครับ เห็นไหมครับ ต้นเบิ่มเลย
อืมนั่นเราก็ค่ะ
นะครับเดี๋ยวล้างออกมาดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหน
ผลปรากฏว่าการล้างถั่วงอกออกมานะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ ตัวอ้วนใหญ่มาก แต่อายุของถั่วงอกที่นี่จะโตช้านะครับ วันนี้เป็นเวลา เก้าสิบหก ชั่วโมง แต่ผมเอาออกมาล้างคุณภาพเมล็ดถั่ว แล้วก็คุณภาพถั่วงอกที่ได้เท่ากับประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เกิดจากสภาพอากาศที่เย็นจัดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ